จ้าเพื่อนๆจ้านี่ก็คือเครื่องทำความร้อนในบ้านแอลเนาะจ้าเนาะกำลังเฮ็ดงานเนาะมื้อนี้นะคะแอลจะมาเติมน้ำมันอ่าแอร์ร้อนหรือว่าฮีตเตอร์ร้อนเนาะจ้าเนาะเติมน้ำมันนะคะเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวอ่านี่เลยนี่ก็คือเครื่องเครื่องทำความร้อนในบ้านของแอลนะคะเพื่อนจ้านะคะประตูอยู่ข้างหน้าเฮานะคะประตูที่อยู่ข้างหน้าเฮานะคะมันเป็นประตูอ่าสำหรับเปิดห้องตู้ตู้น้ำมันถังน้ำมันแอลจ้ะอันนี้ก็คือถังน้ำมันในบ้านแอลนะนะคะถังน้ำมันเอาเปิดไฟก่อนเปิดไฟเปิดไฟโอเคค่ะอันนี้ก็คือถังน้ำมันในบ้านแอลนะคะเติมได้เราเล่าอ่าเก้าพันลิตรจ้ะแต่ว่ามื้อนี้แอลเติมบ่หลายเพราะว่าเงินบ่มีหลายเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าน้ำมันมันแพงนะคะอันนี้ก็คือถังน้ำมันห้องใต้ดินแอลจ้ะนะคะโอเคค่ะก่อนที่แอลจะเติมน้ำมันนะคะหรือว่าเอ่อบริษัทเติมน้ำมันจะมาเติมน้ำมันให้แอลนะคะแอลจะต้องปิดปิดตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็คือปิดเครื่องทำความร้อนก่อนจ้าบ่ให้เครื่องทำความร้อนของแอลเฮ็ดงานเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นละอองจากน้ำมันมันจะไปติดเครื่องแล้วมันจะยากต้องเสียเงินให้ช่างมาทำความสะอาดล้างเครื่องอีกเนาะจ้าเนาะแอลต้องปิดไปก่อนจ้าโอเคปิดไว้แล้วส่วนตรงนี้นะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นท่อน้ำมันเนาะนี่ท่อน้ำมันนะคะที่เอ่อทางบริษัทก็เจ้าจะเอาสายน้ำมันมาปล่อยลงเนาะจ้าเนาะอันนี้มันจะอยู่ระเบียงหลังบ้านแอลนะคะอาหารของพวกแอลมื้อนี้ก็ง่ายๆจ้าต้มซุปนะคะแอลกับคุณก็จะกินนำกันช่วงนี้แอลจะกินอาหารกับท่านคุณแบบนี้ล่ะจ้าถ้ามีเวลาให้กันพวกแอลจะกินอาหารนำกันเนาะจ้าเนาะส่วนมากคนเยอรมันก็จะง่ายๆอาหารจานเดียวถ้วยเดียวจ้าบ่มีเอ่อสองสามถ้วยสามสี่เมนูคือจังคนไทยเฮาเนาะจ้าเนาะนะคะโอเคนี่เลยจ้าอาหารของพวกแอลมื้อนี้
Gut, gut, da habe ich getrunken.
Danke, gleich, gleich.
Sieht der gut oder? Danke.
Hm. Schmeckt gut.
Hm?
Möchtest du Scheibe Wurst?
Ja.
ง่ายๆจ้ะกินซุปผักรวมใส่เอ่อมักกะโรนีเนาะอยู่ประเทศเยอรมนีก็เจ้าเอิ้นว่า Nudeln Eintopf. Schmeckt dir gut oder Mausi?
Wunderbar.
Wunderbar. คุณจะกินกับขนมปังแผ่นนะคะ
Exzellent.
อ๋อ danke dir. ง่ายๆจ้ะอาหารของพวกแองง่ายๆนะ คนเยอรมันส่วนมากจะกินอาหารแบบจานเดียวถ้วยเดียวบ่มีหลายเมนูจ้ะหันจะกินอ่ามันฝรั่งต้มกับเนื้อตุ๋นจั่งซี้ก็เฮ็ดจานเดียวเลยจ้ะบ่ต้องอิหยังหลายมากมายนะคะบ่ต้องวางให้มันเต็มโต๊ะนานเบิ่งปฏิทินอีกแล้ว เวลานัด Heute was ist für Tag?
Ich guck gerade, weiß ich noch nicht.
Wirklich nicht, Mausi?
Dienstag.
Heute ist Dienstag. Heute kommt Heizöl, ne?
Ja.
Zwischen zwölf und fünfzehn Uhr kommt er.
Jawohl. Ja.
Okay, gut.
Hat er gesagt. Mhm.
Und morgen musst du zum Zahnarzt.
Mhm.
fünfzehn Uhr fünfzehn.
Mhm.
Jetzt wird ernst.
Aber. Voller Bulle. Mhm.
Frisch gekocht. Ich habe kein Speck, aber dafür habe ich Mettwurst drin, weißt du?
Wunderbar. Mhm.
Und morgen mag ich Bulette.
Mhm.
Passt mit Wetter, ne?
Mhm.
อากาศทางบ้านแอลช่วงนี้นะคะ หนาวมาก ถนนนะคะ จับเกล็ดน้ำแข็ง ไปไสมาไสก็ต้องระมัดระวังจ้าช่วงนี้นะคะ เพราะว่าถนนลื่นมากเลยนะคะ ไปรษณีย์ไปรษณีย์มาส่งจดหมายนะคะ แต่ก็บ่รู้คือกันว่าแอลจะได้รับจดหมายอิหยังบ่มื้อนี้นะคันบ่มีก็ดีจ้าส่วนมากก็จะเป็นพวกอ่าฮะ Du hast einen Brief oder Post, Mausi.
Haben wir?
โอเค ถนนลื่นมากเลยจ้ะ
Hat geschienen.
Hab ich Päckchen?
Ja.
Donnerwetter.
Genau.
Dankeschön.
Ja, gerne. Tschüss.
Tschüss.
Mausi, guck mal, wir haben Päckchen. Eine Überraschung, das glaubst du ja nicht, wer hat uns hingeschickt.
Nee, glaube ich nicht, weiß ich nicht.
อ๋อมื้อนี้แอลได้รับของกล่องจากลูกค้านะคะ เป็นเอ่อเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ ของลูกค้าส่งมาเป็นของขวัญนะคะ Guck mal hier. Ich muss immer zusammenflicken, weißt du?
Hm?
Mhm. น้ำมันมาส่งแล้วจ้าขุนจะลงไปข้างล่างเนาะไปเฮ็ดกับเพิ่น Ich hab den Heizung ausgemacht. Aber trotzdem kannst du noch mal nachschauen.
Danke. Brauche ich nicht. Wenn du den Knopf gedrückt hast, ist gut.
Ja? Okay, gut. Aber trotzdem, Vertrau ist gut, Kontrolle ist besser. Guck.
Ich hab draußen auch schon aufgemacht.
Alles klar. Ich habe schon ausgemacht, aber trotzdem, guck bitte nach. อันนี้ก็คือจะปล่อยน้ำมันลงไปในถังน้ำมันข้างล่างของใต้ดินแอลเนาะจ้าเนาะเติมน้ำมันแอร์ฮ้อนเสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งกล่องว่าลูกค้าส่งกล่องของขวัญอีหยังมาให้แอลกับทางคุณจ้านะ Gucken wir zusammen.
Mama.
Tada.
Mal alles offen.
Ja, ja, weiß ich.
So ist richtig. Reicht schon.
So.
Peng.
Oh, erster Karten für Familienpaar. นี่จ้ะของขวัญ Merry Christmas. Wow, toll. Ja, süß. ของขวัญจากลูกค้าส่งมาให้พวกแอลกับขุนจ้าของขวัญคริสต์มาสที่แอลกับขุนไปเฮ็ดงานให้เพิ่นเนาะจ้าเนาะดีต่อใจนะอ่า Kammerräuchen Wurst.
Eine Wurst?
Ja. เนื้อซาลามีลมควันซาลามี
Zwei.
Ja.
So, machen wir dann nochmal.
นี่แหละจ้าก็คือของขวัญเล็กๆน้อยดีต่อใจจ้านะคะ สิ่งใดที่เฮาใส่ใจเฮ็ด ใส่ใจเฮ็ดใส่ใจทำนะคะ มันก็จะออกมาดี ลูกค้าก็ดีต่อใจนะคะเฮาก็ดีต่อใจ ของขวัญที่ลูกค้านะคะส่งมาให้แอลกับตังกุลเนาะถึงว่าเฮาจะเป็นแค่คนทำสวนนะคะ แต่สิ่งแต่เฮาเฮ็ดลงไปแล้ว มันดีต่อใจเฮาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับสวนลูกค้าเฮ็ดออกมาโดยใจทำโดยใจจ้านะคะบ่ว่าจะเฮ็ดอีหยังจ้าใส่ใจทำใช้ใจทำรักในสิ่งที่เราทำทำในสิ่งที่เราชอบ แล้วสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราและก็คนรอบข้าง รักกันชอบกัน ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs> เพิ่นกำลังเอ่ออ่านของขวัญอ่านคำอวยพร <laughs> ค่ะ บ๊ายบายค่ะ Lieber Frau Part, lieber Herr Part, Weihnachten ist, wenn die schönsten Geschenke nicht unter den Baum liegen, sondern am Tisch sitzen. Danke für die tolle Arbeit, die Sie in unserem Garten leisten. Kommen Sie gut in neue Jahr. <laughs> Kakao.
Ja.
Schön.
Wunderbar. Vier Stück drin. Wunderbar.
Hier steht jedes Mal, ne?
Jawohl.